มา รีวิวสถานที่ที่อยู่ในเกาะล้านนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ตรงนี้นะคะ อะไรอ่ะ ทุกคนคงจะตกใจนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำทะเลสีฟ้าที่ทุกคนอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ดูเลยค่ะสวยมาก และทรายตรงนู้นนะคะ อยากเหยียบเล่นมากๆไม่รู้จะเดินถึงไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปกันเลย นี่ก็จะเป็นอะไรนะลืมแล้วสปีดโบ๊ท นะคะ เรือชัยวัฒนาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน <laughs> นะ แล้วตรงนั้นน่าจะเป็นชายหาดอะตรงนู้นอะ ไม่เคยไปเดินถึงเลยอะตอนเนี้ยกำลังเดินไป ให้ที่สุด เขาจะมีพระให้ตรงนี้ด้วย ห้ามชี้นะคะบาป โอเค เรา